ไปช่วยครับผม นี่ ไปช่วยครับอ้วนตับเลยครับตัวนี้ ตีอยู่สองสามไม้ครับ ก็เป็นคูน้ำข้างหนานะครับ ตัวร่องนี้ครับ นี่ครับ นิดเลยครับ ก็กัด กบยางแก้คันจิ๋วครับ รุ่นเด็กตกปลานะครับเนี่ย ใสสวยนะครับตัวนี้ครับก็ ที่แรกกัดอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ตีมาอีกฝั่งหนึ่งโหกัดกลางคลองครับดุมากครับยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยครับ ก็ เป็นรุ่นเด็ก รุ่นกบยาง แก้คันจิ๋วรุ่นเด็กตกปลานะครับ ตอนนี้ผมก็ ไม่ได้เอาครีมมาครับก็ นี่ครับ ก็จะมีข่าด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ ใบหลิ่วเนี่ยนะครับ ก็ จะช่วยเรียกปลาทีครับยังไงก็ฝากผลงานด้วยครับกับ กบยางแก้คันจิ๋วรุ่นเด็กตกปลาครับเจ้าจริงสุดยอดครับ